守れ一つの命。
เออโอเคครับ สวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้จะมาเล่นเกมครับ วันนี้นะครับ จะมาพูดถึงเรื่อง Steam Wallet ครับ Steam Wallet คืออะไรใช่ไหม Steam Wallet มันก็ เหมือนกับ เป็นสิ่งที่เอาไว้ซื้อเกมนะครับ Steam
เงินคือพระเจ้าหรือนะความจริงแล้วเงินเนี่ยไม่ใช่พระเจ้าเงินเป็นของกลางๆแต่ความละโมบนะความโลภในใจนี่แหละต่างหากนะที่ทำให้เงินมันกลายเป็นพระเจ้าอย่างในเรื่องเนี่ย
Wallet เขียนอย่างนี้มั้งเออ Steam Wallet ครับ
ความละโมบในเฮียเม้งเนี่ยอยากได้พื้นที่ทำโรงงานอุตสาหกรรมคิดว่าจะได้พนักงาน
Steam Wallet ครับ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับเมื่อก่อน
นะทำไงก็ไปกระตุ้นความละโมบในใจของผู้ใหญ่
ตอนนี้ครับ
นะผู้ใหญ่ก็ไปกระตุ้นความละโมบในใจของชาวบ้านให้อยากได้เงิน
ก็เปลี่ยนเป็นรูป B ครับสำหรับคนไทยนะครับ ก็คือเป็น
ซึ่งปัญหาก็จะตามมาว่าคนชนบทก็ไม่มีที่ทำกินตัวเองก็พึ่งพาตัวเองไม่ได้ในระยะยาว
เงินที่เปลี่ยนไปของ Steam ครับผม มันจะเป็นแบบนี้ครับ
เกิดปัญหาการขาดแคลนแล้วก็จะแย่งชิงทรัพยากรนะคนที่มีความละโมบเห็นเงินเป็นพระเจ้าแท้จริงแล้วไม่ใช่เป็นเศรษฐีนะถือว่าเป็นคนยากจนเพราะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอแต่คนที่เป็นเศรษฐีที่แท้จริงเนี่ยคือคนที่มีความพอเพียงนั่นเองเพราะเมื่อพอแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกินจากความต้องการเขาจะแบ่งปันไปช่วยเหลือคนที่ขาดแคลนชุมชนก็อยู่โดยสันติสุขนั้นความพอเพียงนั่นแหละทำให้เรามี
เออ นี่ครับ เห็นไหมครับตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับตรงตัว B เนี่ย พอเราจะซื้อใช่ไหมครับนี่ครับ
เศรษฐีสันติธรรมอย่างยั่งยืนตลอดไป
เปิดเพลงกันหน่อย ฟังคอไปเล่นๆครับ รอหน่อยนะครับ การที่เราจะซื้อเกมครับ เราต้องมาเข้าที่ตรงนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ครับ มันอาจจะช้าไปครับ ตรงนี้เน็ตช้าครับ โอเคครับ พอเราซื้อเกมมาใช่ไหมมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ มาอยู่ตรง Library ครับ แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วก็ให้คลิกเข้าเล่น หรือ install ก่อนนะครับ
แก่ปวงชนชาวไทยในพุทธศักราช
มายกตัวอย่างที่อันนี้ครับ สมมติผมซื้อเกมนี้มาแล้วมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ในขณะนั้นมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ
เหมือนเดิมครับ คลิก install ครับ
ตั้งสถาบัน
ตรงนี้ครับ
เจ้าอยู่หัวขึ้น
เนี่ยอันนี้ครับ คลิกไปเลยครับ
ต่อมาได้มีพระราชบัญญัติ
นี่ครับ คลิกไปครับ พอลงเสร็จนะครับ
สถาบันพระปกเกล้า
มันก็จะมาอยู่ที่ทางด้านล่างนี้นะครับ
ตามคำสั่ง
นี่ครับ
ของรัฐสภา
นี่ครับ
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน
นี่ครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
อันนี้จะเติมนี่ครับ เข้าตรงนี้ครับ
ปัจจุบันสถาบันพระปกเกล้ามี
ถ้าคนมีบัตรเครดิตก็นี่ครับ
วิจัยจัดอบรมส่งเสริมงาน
นี่ครับ
การการประชาธิปไตย
Steam Wallet แล้วเข้านี่ครับ
และส่งเสริมความร่วมมือกับองค์กร
มีหลากหลายครับ แต่ส่วนใหญ่ที่จะให้ซื้อก็จะอันนี้เติมไว้ก่อนนะครับ
นอกจากนี้ยังได้รับโอนพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้า
หรืออีกแบบหนึ่งครับ
จากสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรมาอยู่ร่วมกัน โดยได้สับเปลี่ยนอาคารอนุรักษ์ที่เคยเป็นอาคารฟ้าลีลาศ
พอดี Steam ไหมครับ
จัดแสดงเรื่องราว
นี่ครับ เข้าไป
เบื้องในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
นี่ครับ
ปัจจุบันนี้เปิดให้เข้าชม
เห็นใช่ไหมครับ เงินตรงนี้ครับ นี่ครับ ก่อนที่มันจะเลื่อนหน้าไปครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ
หอยบริการให้เห็นการใส่รู้
นี่ครับ คือราคาเกมครับ
ของพระองค์
การที่เราจะเติมเกมครับ
และ
เติมเพื่อซื้อเกมนะครับ จะเติมโดยการซื้อ Steam Wallet ผ่านเซเว่นก็ได้ครับ นี่ครับ ทำตามนี้เลยครับ นี่ครับ พิมพ์มาเลยครับในเน็ตครับ Steam Wallet เซเว่น ครับ นี่ครับ มีอย่างนี้เลยครับ แล้วก็แคปหน้าจอไหมครับ แคปหน้าจอ เนี่ยครับ ใช้โทรศัพท์แคปหน้าจอไปครับ นี่ครับ แคปไปแล้วก็เอาไปให้ที่เคาน์เตอร์เซเว่นครับ บางคนเคาน์เตอร์เซเว่นอาจจะไม่รู้จักครับ ก็ให้แคปหน้าจอไปครับ เดี๋ยวว่าโทรศัพท์ก่อน นี่ครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้ครับ ที่เอาไว้ล็อกหน้าจอสำหรับซัมซุงนะครับ มันก็จะมีปุ่มตรงกลางใช่ไหมให้กดอันนี้ครับ ผมกับอันนี้มันก็จะเป็นการแคปหน้าจอครับ นี่แหละ แล้วก็บอกราคาครับ นี่ครับ สองร้อยยี่สิบ ได้สองร้อย สามร้อยแปดสิบห้า ได้สามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ได้หนึ่งพัน สองพันสองร้อย ได้สองพันนะครับ วิธีการซื้อครับ เดินเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นบอกพนักงานนะครับ ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส You need try game ครับ นี่ครับ แล้วก็ให้พนักงาน รหัสที่ศูนย์สองสมัครสมาชิกแล้วบอกราคาที่ต้องการซื้อครับ หลังจากนั้นรอรับสลิปครับ แล้วก็เช็คดูนะครับ มันก็จะเป็นสลิปยาวๆครับ เหมือนตอนซื้อ True Money ครับ แล้วก็นำกลับมาที่ Steam ได้เลยนะครับ แล้วก็ วิธีนะครับ วิธีการเติม Steam Wallet นะครับ แบบโดยที่เราไม่ต้องใช้บัตรเครดิตครับ นี่ครับก่อนอื่นครับ เข้าที่เกมมั้ง เข้าที่เกมนะ ถ้าจำไม่ผิดก็เข้าที่เกมแล้วครับ เข้าที่เกมครับ นี่ Steam Wallet Code อ๋อ นี่ครับ Steam Wallet Code ครับ นี่ครับ ใส่เลยครับตรงนี้ครับ แบบจะเป็นหนึ่งสองสามที่เขาให้มาครับ ใส่ไปเลย แล้วคุณก็กด continue ครับ แล้วมันก็จะบอกนี่ครับ แล้วจากนั้นคุณก็จะได้ Steam Wallet ไปซื้อเกมมันๆอย่างนี้ครับ ก็ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะครับ ก็การที่เราจะหาเกมมาเล่นก็ store ครับ แล้วก็ไปซื้อตามสบายครับ หาเกมที่คุณอยากเล่นนะครับ แนะนำนะ ซื้อช่วง ที่มันลดราคานะครับ มันก็จะมีขึ้นมาอย่างนี้ครับ ถ้าที่มันขึ้นอย่างเงี้ย คือเกมลดราคาเยอะนะครับ ลดราคาอย่าง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ เจ็ดสิบห้าหรือห้าสิบ หรือไม่เกมที่มันไม่เคยครับ ไม่เคยลดราคาก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ โอเคนะครับ มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ จำไว้ครับ วิธีการหาเกมราคาถูกนะครับ ก็ตามเว็บเลยครับ เกมฟิลลิ่งก็ได้นะครับ หรือเว็บที่ ผมซื้อเกมมาบ่อยนะครับ คี ทู นะครับ ก็ ไปซื้อกันได้ครับ มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะมีแล้วละ แค่นั้นแหละครับ สวัสดีครับ